คุณผู้ชมคะไปดูภารกิจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กันบ้างค่ะ ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมกับคณะ ได้เดินทางลงพื้นที่ที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เพื่อฟังบรรยายสรุปแผนพัฒนา แล้วก็การเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยแล้ง แล้วก็ปรากฏการณ์เอลนิโยค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ9นาฬิกา30 นาทีที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชรตำบลพระนอน อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมกับคณะ ได้ลงพื้นที่ติดตามแผนพัฒนาบึงบรเพชร แล้วก็เตรียมความพร้อมในการรับมือกับภัยแล้งและเอลนิโย โดยมีนายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมทั้งพบปะกับพี่น้องประชาชน แล้วก็รับฟังปัญหาทางด้านของการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรด้วยค่ะ ในการนี้นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้แนวคิดในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเพิ่มเติมค่ะ ว่าต้องการพัฒนาให้บึงบรเพชรสามารถที่จะกักเก็บน้ำได้ให้ได้มากที่สุด โดยการเพิ่มพื้นที่ในการขุดลอกบึงบรเพชรให้มากขึ้น รวมทั้งการขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยใหญ่ ที่อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ ตามข้อเรียกร้องของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เพื่อเป็นแหล่งกักเก็บน้ำในฤดูแล้ง แล้วก็เป็นแหล่งหน่วงน้ำค่ะ ในช่วงที่เป็นฤดูน้ำหลากก่อนที่จะไหลลงสู่แม่น้ำสายหลัก พร้อมทั้งได้ร่วมกันนะคะมอบเอกสารสิทธิ์ทำประโยชน์ที่ดินนั่นก็คือสปก 4-01 ของจังหวัดเพชรบูรณ์ล่วงล้ำเข้ามาในเขตการปกครองของจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็จังหวัดลพบุรีค่ะ
ทั้งนี้นะคะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะโดยกรมชลประทานมีแผนพัฒนาและฟื้นฟูบึงบรเพชรแยกออกเป็น 4 ด้านด้วยกันนะคะด้านที่ 1 ค่ะนั่นคือการบริหารจัดการการเข้าใช้ประโยชน์ด้านที่ 2 การแก้ไขปัญหาภัยแล้งและสร้างความมั่นคงทางน้ำด้านที่ 3 คุณภาพตะกอนและรักษาระบบนิเวศด้านที่ 4 ด้านสุดท้ายนะคะนั่นก็คือการจัดการน้ำท่วมและบรรเทาอุทกภัยนอกจากนี้ค่ะทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังได้ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำนะคะได้แก่ปลาตะเพียนทองกุ้งก้ามกรามปลาตะเพียนวัยอ่อนและก็ปลาชะโอนนะคะ